โอ้ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันสิ้นราคามันสิ้นไรไม่ต่อขนาดนี้แล้วเหรอ ไอ้พรรค แอดมิน เรียกคนประเภทนี้ว่าพรรค ขวางโลก นะครับพรรคขวางโลกคนขวางโลก คือเขาจะทำอะไรก็ขวางไปหมดอะ ลุงตู่จะปิดประเทศมันก็ด่า ลุงตู่จะเปิดประเทศมันก็ด่า เนี่ยจะเปิดประเทศหนึ่งตุลา จะเปิดเพิ่มอีกกี่จังหวัดเนี่ยนะให้ท่องเที่ยวกันเนี่ย ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเนี่ย นะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกก็เตรียมเปิดตัวเลขคนไข้ตัวเลขอะไรก็ลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับวัคซีนก็เข้ามาฉีดกันเรื่อยๆสนุกสนานกันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวคาดว่า ตุลานี้ก็น่าจะ กลางอาทิตย์ก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการเปิดผับเปิดร้านเหล้านะครับถ้าตัวเลขมันลดลงลดลงเหลือระดับพันอะไรเงี้ย นะ ศูนย์ช่วยเหลืออะไรต่างๆก็เริ่มเก็บเตียงอะไรหมดแล้ว ศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนามอะเริ่มเก็บเตียงหมดแล้วเริ่มไม่มีคนแล้ว นะฮะกลางเดือนตุลาจะมีข่าวดีครับในเรื่องของการเปิดร้านเหล้าแล้วก็ยกเลิกเคอร์ฟิว นะฮะถ้าไม่มีม็อบนะครับถ้าไม่มีม็อบ แต่ถ้ามีม็อบเนี่ย นะ โอ้โห หนักเลยครับหนักเลยฮะ นะ ในข่าวดีก็มีข่าวร้ายครับจะเปิดประเทศซะหน่อย ไอ้พวก ขวางคลองนะ ไอ้พวกเพื่อไทยไอ้พวกม็อบก็มาขวางลำ ไม่ให้ลุงตู่นี่ได้หน้า มันกลัวลุงตู่ได้หน้าครับมันกลัวลุงตู่ได้รับความนิยมฮะ มันก็ต้องทำลายทุกอย่างอะทำลายความสุขของคนไทยทำให้ทำทุกอย่าง นะโดยเฉพาะม็อบเนี่ย พอเขาจะเปิดประเทศนะพอเขาจะอะไรนะก็มาชุมนุมกันโอ้ย ทุกวันทุกเย็นเอาให้มัน ไม่ต้องมีความสุขกันหรอก เอาให้มันประเทศชาติไม่ต้องไปไหนกันหรอก ให้มันคารังคาซังให้มันขวางคลองให้ให้พวกม็อบเนี่ยมันขวางความเจริญของประเทศให้มันเป็นตัวถ่วงของประเทศอย่างเงี้ยแหละมันชอบ มันไม่อยากให้ลุงประสบความสำเร็จมันไม่อยากให้คนไทยมีความสุข นะฮะ อะไรที่ทำให้ลุงประสบความสำเร็จอะไรที่ทำให้ลุงเนี่ย ทำแล้วคนไทยมีความสุขเนี่ยไอ้พวกม็อบไอ้พวกสามกีบไอ้พวกฝ่ายค้านเนี่ย มันจะขวางลำเลย ไม่ใช่แค่ขวางโลกอย่างเดียวนะขวางจักรวาล นะฮะ ไม่ใช่คนขวางโลกหรอกเป็นพวกขวางจักรวาล นะ เชื่อแอดมินดินะครับ นะเชื่อแอดมิน เดี๋ยวพอเลิกเคอร์ฟิวนะ ชุมนุมมันจะหนักกว่าเดิม ไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำนายกันอะไรอะไรให้มากมายหรอก เดี๋ยวพอเลิกเคอร์ฟิวเดี๋ยวพอโควิดหมดนะ เชื้อชังชาติก็ระบาดอีกรอบ ระบาดหนักเลยเขาเนี่ย บอกเอ๊ะกูไม่กลัวโควิดกูต้องถอดหน้ากากแล้วเอ๊ะกูมาชุมนุมดีกว่า ปิดห้าแยกลาดพร้าวเลยทีนี้ ปิดนั่นปิดนี่ปิดกันหมด เดี๋ยวพอหมดฝนหน่อยนะ เข้าตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะครับปลายฝนต้นหนาวเนี่ย นะลอยกระทงเนี่ยนะครับ เนี่ยสิบหกตุลาสิบสี่ตุลาอะไรเนี่ยเนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว จุดกระแสแล้ว นะอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์ใหญ่ชุมนุมใหญ่ นะฮะเดือนตุลาเดือนตุลาอีเวนต์เยอะนะครับพฤศจิกาก็อีเวนต์เยอะเหมือนกัน <laughs> เยอะก็ตลอดแหละช่วงเนี้ยนะครับ เอาเอาให้ได้อะต้องล้มลุงให้ได้ต้องไล่ลุงให้ได้ ต้องให้เกิดการปะทะต้องหิวศพอะไรให้ได้ครับ นะ ไอ้ฝ่ายค้านก็ค้านหัวชนฝาไปค้าน ค้านแม่งทุกเรื่อง นะกูขอให้ได้ค้านนะกูหลับสบายใจแล้ว <laughs> พวกปัญญาอ่อนพวกเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ เกิดมาค้านนะครับ ก็จำไว้ฮะอย่าไปเลือกมันอีกครับนะพี่น้องประชาชนทั้งหลาย เลือกตั้งคราวหน้าอย่าไปเลือกมันอีกฮะ มันไม่อยากให้พี่น้องประชาชนมีความสุข นะฮะ มันต้องการที่จะทำลายทำลายประเทศชาตินะครับอย่าไปเลือกมันอีกนะ เออจำไว้บ้างนะ